สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำสูตรรัฐบาลครับชุดสองตัวล่าง สูตรนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่ได้คำนวณทิ้งไว้ ก็เห็นว่าตัวเลขมาครับ ก็เลยต้องมาคำนวณให้ท่านได้รับชม เป็นสูตรสองตัวล่างโดยเฉพาะเลยครับสำหรับสูตรนี้ ก็ทุกสูตรครับจะต้องคำนวณ ทิ้งไว้ครับ ถ้าสูตรไหนมาเราก็จะเอาสูตรนั้นมาคำนวณให้ท่านได้รับชมกัน นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ ที่จะมาล่างอย่างเดียวเลยครับ สูตรนี้จะย้อนไปให้ดูสาม สามงวดก่อนครับ เอาแค่สามงวดก็พอ ก็ตัวเลขที่จะคำนวณก็คือนี่ครับเรานับย้อนไปแบบนี้ จะเอาสองตัวล่างก่อนบวกกันเป็นคู่ๆครับ เราจะย้อนจากแปด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ เก้า เอาเป็นคู่ๆครับก็จะเริ่มจากแปด เจ็ดเป็นห้า สอง ห้าเป็นเจ็ด หนึ่ง สามเป็นสี่ ศูนย์ เก้าก็เป็นเก้า ก็จะได้ห้า เจ็ด สี่ เก้านี่ครับ ได้ห้า เจ็ด สี่ เก้า ทีนี้เราก็จะเอา เลขตัวนี้ครับ เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า เอาสามตัวนี่ครับ แล้วก็ตามด้วยเลขห้าคงที่ครับ ทีนี้เราก็บวกกันเป็นคู่ๆลงมาครับ จะได้สอง จะได้สี่ สองบวกสี่ก็จะได้หก หกนับเพิ่มทีละสองแต้มครับจะได้เลขสี่ตัวเอาแค่สี่ตัวครับ หกแล้วก็แปด แล้วก็ศูนย์ แล้วก็สอง จะได้เลขสี่ตัวครับสำหรับชุดล่าง สี่ตัวนี่มาสองตัวครับ ถ้าเราจับชุด เราก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับ เริ่มจากหก แปด หกสอง หกศูนย์ แปดสอง แปดศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ ฉะนั้นเลขถัดมาครับเราคำนวณงวดวันที่สิบหกพฤษภา หนึ่งมิถุนาเลขก็ออกไปที่นี่ครับ สามห้าสอง สองตัวล่างออกสองศูนย์ครับ เลขออกสามห้าสอง สองตัวล่างออกสองศูนย์ครับ ก็เข้าเลขล่างนะครับก็คือสองศูนย์ อันนี้เป็นสูตรล่างอย่างเดียวครับ ต่อไปครับก็เอาเลข ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็สองตัวก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับสองตัวล่างก่อน ก็จะเป็นสองศูนย์ห้าห้าเก้าสามแล้วก็ห้าสอง ก็จะได้สองศูนย์สองเจ็ด ก็เอาสองศูนย์ลงมาครับแล้วก็เลขเจ็ดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเลขห้าคงที่ บวกกันลงมาครับจะได้สองตรงนี้ก็ได้สองครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่นับเพิ่มไปทีละสองครับสี่ หก นี่ครับสี่หกแล้วก็แปด แล้วก็ศูนย์ จะได้เลขสี่ตัวตรงนี้ครับ ก็จะได้สี่หก แปดศูนย์ งวดถัดมาครับ อันนี้ ออกงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาครับ หนึ่งทับหกทับ หกแปด ต้องเขียนกำกับไว้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะท้วงมาอีก ก็เลขก็เข้าไปสองศูนย์ตรงนี้ แล้วเราเอาเลข งวดนี้ครับมาคำนวณเพื่อได้เลขงวดนี้ สำหรับวันที่หนึ่งทับหก งวดต่อมาก็สิบหก ทับหกครับ เลขออก สามเก้าสองแล้วก็ศูนย์หกเห็นไหมครับ ได้ศูนย์หกก็คือตรงนี้เลขสี่ตัว ก็จะมาเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ครับถ้าเข้ามาคู่หนึ่งก็สามารถจับแบบไหนก็ได้ครับเลขสี่ตัวตรงนี้ถือว่าเอาไปเป็นชุดวินได้ครับ ก็ขึ้นอยู่การจับครับ ก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็น สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หก เพราะว่าเราเดินด้วยเลขสี่ สามารถไปทั้งข้างหน้าหรือว่ามาแถวแถวไหนได้หมดครับ พอได้เลขสี่เราก็ต้องเอาเลขเลขสี่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ครับ แปดศูนย์ แปดหก แล้วก็ศูนย์หก มันอยู่ที่การจับตัวเลขด้วยครับ เพราะว่ามีเลขแค่สี่ตัว คือเป็นชุดวินได้เลยครับสำหรับสูตรนี้ ก็เลขก็ออกไปที่ สามเก้าสองศูนย์หกครับก็มาล่าง ก็เข้าศูนย์หกเป็นสองตัวล่างอีกครับ สำหรับงวดวันที่สิบหก ทับหกทับหกแปด ต่อไปครับ ก็จะเอา งวดนี้ครับ ที่ออกศูนย์หกก็จะเริ่มจากศูนย์หกนะครับตรงนี้ก็บวกกันก็จะได้หก ได้ห้าได้ศูนย์ได้หนึ่งนี่ครับ หกห้าศูนย์หนึ่ง เอาเลขหกมาครับหกเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่ง แล้วก็เลขห้าคงที่ จะได้หนึ่ง ได้หก แล้วก็บวกกันก็จะได้เจ็ด ก็เหมือนเดิมครับเจ็ดนับเพิ่มไปทีละสองครับ เจ็ดแล้วก็เก้า นี่ครับเจ็ดเก้าแล้วก็ หนึ่ง แล้วก็สาม นับไปทีละสองแต้มครับเจ็ดเก้าหนึ่งสาม ถ้าท่านใดได้เลขจากสำนักไหนมาที่ว่าเลขล่างแม่นๆก็มาจับคู่ใส่กับชุดนี้ได้ครับ มันก็จะคัดออกมาให้ให้ท่านได้ น้อยชุดครับน้อยคู่ก็ประหยัดทุนไปในตัวครับ ก็จะเริ่มจากเจ็ด เก้าครับ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เก้าสาม เก้าหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งเพราะว่าหนึ่งสามนี่ไม่ได้ครับ ถ้าเรามาทางนี้มันจะได้หนึ่งสามมันจะขัด เพราะว่าเลขหนึ่งสามนี่ยังไงก็ไม่มาครับฉะนั้นเราจะต้องมาฝั่งนี้ ก็งวดที่ผ่านมาครับเลขก็ออกที่สองสี่หกเก้าหนึ่งนี่ครับ ก็มาชุดล่างอีก มาสองตัวล่างอีกก็คือเก้าหนึ่งครับ หนึ่งทับเจ็ด ทับหกแปด ก็สูตรนี้ผมว่าถือว่าใช้ได้ครับ ก็ทุกครั้งครับเวลา ก่อนเลขจะออกผมจะคำนวณทิ้งไว้หลายสูตรครับ แล้วก็กลับมาดูว่าสูตรไหนถ้าสูตรไหนเข้าผมก็จะเอามาลงให้ท่านได้รับชม ก็พยายามหาสูตรที่ ลงตัวที่สุดครับ เพื่อจะมาคำนวณให้ท่านได้รับชม ต้องแน่ใจครับต้องเอาให้มันเอาแน่นๆครับ ต่อไปครับก็คืองวดวันที่สิบหกทับเจ็ดครับ มาดูครับว่างวดนี้จะได้เลขอะไร เพราะว่า เขาได้เลขคู่มาสามงวดติดสองงวดติดงวดที่สามเป็นเลขคี่เพราะว่าลงท้ายด้วยเลขเจ็ด งวดนี้จะได้คู่หรือคี่เนี่ยมาดูครับ เอาเก้าหนึ่งครับจะเป็นศูนย์ เก้าสี่เป็นสามเก้าสองเป็นหนึ่งสี่หกเป็นศูนย์ฉะนั้นจะได้ศูนย์ สาม แล้วก็หนึ่งแล้วก็ศูนย์ ได้ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ครับ เอาเลขศูนย์มา เลขสามแล้วก็เลขศูนย์อีกทีนึงครับแล้วก็ตามด้วยเลขห้า จะได้สาม ได้ห้า ได้แปดครับ งวดนี้ได้เลขคู่ แปดครับนับเพิ่มไปเท่าไหร่ครับแปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์แล้วก็สอง สองแล้วก็สี่ จะได้แปดศูนย์สองสี่ครับ เลขสี่ตัว แล้วผมจะให้ดูสูตร หลักสิบล่างครับเพราะว่าผมได้ได้คำนวณไปแล้วสำหรับสูตรหลักสิบล่าง เดี๋ยวมาดูครับหลักสิบล่างงวดนี้ ที่คำนวณไปแล้ว นี่ครับ ถ้างวดนี้ เขายังมาหลักสิบอีก ฉะนั้นก็จะมีเลขศูนย์อยู่ตัวเดียวครับ เพราะว่าตรงนี้ได้เก้าศูนย์สาม และตรงนี้มีเลขอะไรครับ มีศูนย์อยู่ตัวหนึ่ง ถ้าศูนย์มาเราก็จะเริ่มจากเลขศูนย์เนี่ยครับ ก็จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด สี่สอง สี่แปดแล้วก็สองแปด สำหรับงวด สิบหก ทับเจ็ดทับหกแปดครับ สำหรับสูตรสองตัวล่าง สูตรนี้นี่ เป็นเลขล่างอย่างเดียวครับ เพราะเราต้องมาเทียบกับสูตรนี้ สูตรนี้งวดนี้ได้เก้าศูนย์สามเพราะงวดที่ผ่านมาเขาเข้าไปที่เก้าหนึ่งก็คือหลักสิบอยู่เลขเก้าเขาไม่มาข้างบนครับ ถ้าเขาไม่มาข้างบนเขาก็ต้องไปข้างล่างต่ออีกงวดสองงวดครับแล้วเขาก็จะมาสลับกันมาข้างบนอีก ตัวเลขจะเป็นแบบนี้ครับสำหรับสูตรหลักสิบล่าง ถ้าเลขศูนย์มาก็ได้ศูนย์ตัวเดียวครับ ศูนย์เม็ดเดียวครับก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ถ้าเลขศูนย์มาเพราะว่าจะมาตรงกับ ชุดหลักสิบล่างคือเก้าศูนย์สาม ก็เอาไปพิจารณาดูครับเป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่ง ถือว่า เป็นเลขล่างอย่างเดียวนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับถ้าเข้ามาศูนย์จะมีอยู่สามชุดครับ ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ถ้าศูนย์มา ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตาม ตอนนี้ครบ สองหมื่น แล้วครับ สองหมื่น ผู้ติดตามครับ ก็ดีใจครับที่ทุกท่านเข้ามาติดตามและรับชมกัน ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ผมก็จะพยายามหาตัวเลขดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับ ถ้าสูตรไหนมันเข้าตรงกับที่เขาจับ ก็ดีครับแต่ถ้าไม่เข้านี่ เราก็ต้องไปหาสูตรใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ เดี๋ยวคืนนี้จะ เดี๋ยวไลฟ์วันไหนแล้วจะแจ้งให้อีกทีนึงครับสำหรับ การไลฟ์สดคำนวณสูตร ชุดวินครับ ชุดวิน มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตรนี้ครับ ที่ได้สี่หกมีเลขอยู่สามตัวครับ ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้เขามีสูตรของเขาครับ นี่ครับสูตร และผมก็เลยแยกออกมาเป็นสามตัว เพื่อให้การจับคู่นั้น มันจะไม่วุ่นวายครับ แต่อย่างนี้มันจะสะอาดตากว่า มีอยู่สี่ชุด เดี๋ยวไลฟ์ตอนไหนผมจะแจ้งให้ให้รับชมครับ ในการไลฟ์สดคำนวณให้ดูเลยครับสดๆ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ